Professional Game Match Official Limited หรือ PGMOL ครับ องค์กรผู้ตัดสินอาชีพของอังกฤษแถลงว่ามีความผิดพลาดใน VAR คู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับเบรนท์ฟอร์ดและคริสตัล พาเลซที่พบกับไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเกมที่อาร์เซนอลเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนั้นลีเมสันผู้ตัดสิน VAR ครับไม่ตีเส้นในจังหวะล้ำหน้าของคริสเตียนนอร์กาดกองหลังทีมเยือนครับที่ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนที่จะตวัดบอลมาให้ไอแวนโทนี่มงตีเสมอ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับคริสตัล พาเลซเสมอกับไบรตันก็มีความผิดพลาดอีกเช่นกัน คือไบรตันชวดที่ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะของเอสซูปิยานที่ยิงประตูได้ แต่ว่าจอห์นบุ๊คครับผู้ตัดสิน VAR บอกว่ามันล้ำหน้า เพราะว่าเขาลากเส้นเนี่ยไปเทียบกับทอมกิน กระแสโซเชียลครับโจมตีอย่างหนักครับองค์กรผู้ตัดสินก็เลยออกมาแถลงการว่าฮาวเวิร์ดเว็บเนี่ยหัวหน้าผู้ตัดสินได้ติดต่อไปยังอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันเพื่ออธิบายถึงความผิดพลาดในการใช้ VAR แล้วว่า ขอโทษนะครับทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ human error แล้วก็เกี่ยวกับสถานการณ์ล้ำหน้าโดย PGMOL เนี่ยก็กำลังทบทวนในเรื่องนี้ ถ้าหากว่าตัดสินด้วย VAR แล้วยังมีความผิดพลาดของมนุษย์จะมี VAR ไปทำไมครับ